สวัสดีครับผมโจนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดโบเบ้สัญจรแก่งเสี้ยวนะฮะวันนี้มาพามาดูห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ช่าง ช่างกำลังทำอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำทั้งหมดสองห้องแล้วก็มีโถฉี่นะครับ แล้วก็มีที่กั้นเนาะ นะครับ เดินดูสักหน่อย อันนี้ช่างกำลังก่ออยู่นะครับ ลองถ่ายช่างก็ได้ อันนี้เท่าที่สอบถามนี่ก็คือราคานี่ถูกมากนะฮะซึ่งปกติก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ <laughs> นะครับแต่จริงๆมาตรฐานนะอย่างอย่าง ขุดท่อนี่นะครับท่อส้วมตามบ้านนี่เขาคิดอย่างน้อยนะฮะท่อนละสองร้อย นะครับ อ่าสองร้อยสองร้อยห้าสิบบางที ดินแข็งๆหน่อยก็ ก็ต้องคุยกันใหม่สามร้อยสี่ร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อย่างยกมุงนี่ก็อย่างต่ำๆเลยก็ต้นละพันอยู่แล้วนะฮะยกมุง นะครับ คือขึ้นโครงเฉยๆก็อาจจะไม่ถึงแต่อันนี้ขึ้นโครงยกมุงด้วยนี่ก่อด้วย คือตามหลักนะ อ่าถ้าเป็นห้องน้ำนี่ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าพันเนาะ ห้องละนะครับห้องละ แต่อันนี้เราไม่บอกราคาจริงบอกไหม <laughs> อันนั้นราคาเหมานี่ก็คือจะอยู่ห้องละห้าพันนะครับช่างนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นญาติกับเจ้าของที่นิดหน่อย อ่าคาดเคลื่อนเยอะเลยนะอันนี้ถูกกว่าราคาจริงเยอะนะครับ เพราะว่ามันจริงแล้วถ้าเราคิดก็จะมีโถฉี่ผู้ชายนี่ปกติเขาก็คิดเพิ่มนะครับในการติดตั้งเนาะ อ่าแล้วถ้ามีระบบไฟเข้ามาอีกก็ต้องคิดเพิ่มไปอีก แต่อันนี้ก็ว่าเป็น ช่างกันเองนะครับพี่ชื่ออะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะ
เอาดีกว่า
ฮะ
ช่างช่างอู๊ด
ช่างอู๊ดนะครับมีเบอร์โทรไหมเผื่อมีคนติดต่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกแปดแปด
หกแปดแปด
เจ็ดสี่สามสาม
เจ็ดสี่สามสามนะครับช่างอู๊ดนะฮะถ้ามีงานก็สามารถติดต่อได้นะครับแต่อันนี้ก็คือมาทำ ห้องน้ำที่ตลาดโบเบ้สัญจรแก่งเสี้ยวนะฮะ เพราะว่า ปกติมีอยู่แล้วนะครับห้องน้ำจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางปั๊มทางพินโย พินโยอ่าโรงกลึงนะครับ แต่ทีนี้ว่ามันเดินไกลนะครับก็ขยายมาไว้บริเวณหลังตลาดนะครับซึ่งวันนี้ก็ พายุเข้านะครับร้านค้าก็หายบ้างนะครับกลัวฝนนะครับ แล้วก็อันนี้ช่างกำลังทำอยู่นะครับอันนี้ก็ไม่กี่วันนะครับ ทำเร็วมากเดี๋ยวก็น่าจะได้ ฉาบนะครับก่อเสร็จแล้วก็ฉาบติดตั้งอุปกรณ์เนาะ ก็ลูกค้าท่านใดที่มาตลาดโบเบ้สัญจรแก่งเสี้ยวนะครับห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังเลยนะฮะถ้าจะมาเข้านะครับแต่ว่าอาจจะมีการเก็บค่าบริการนะครับจากคุณยายเนาะคุณยายลองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะมานั่งเฝ้าอีกทีนึง ถ้าไม่นั่งเฝ้านี่เดี๋ยวมีแอบเข้าแน่นอนนะครับก็มาพบกันได้นะครับแล้วพบกันนะครับที่ตลาดโบเบ้สัญจรแก่งเสี้ยวครับ ตู้อะไรเออไม่ใช่ผมไม่ใช่ของพี่ ยายแกเฝ้าเอง